สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดบ้านป๋าเทพ โพธิ์งามสุดร่มรื่นที่สร้างไว้อยู่กับเมียและลูกๆทั้งสองคนจากกรณี เฟซบุ๊ก แฟนเพจขนมเปี๊ยะคันเทพโพสต์คลิปวิดีโอของป๋าเทพหรือเทพโพงามอดีตตลกชื่อดังวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันโดยบางช่วงบางตอนระบุถึงกระแสการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลรวมถึงการออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศสำหรับป๋าเทพ โพธิ์งามเคยผ่านจุดวิกฤตมากสุดในชีวิตจนล่าสุดผันตัวไปขายขนมเปี๊ยะซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าเพราะถึงจุดหนึ่งวัยหนึ่งแก่แล้วเราก็ไม่อยากไปเป็นตลกปัญญาอ่อนเล่นอะไรก็ไม่รู้วันนี้ก็ยังมีหนี้อยู่แต่ยังดีมีเงินมาหมุนทุกวันจากการทำขนมขายเพราะเราก็อายที่จะต้องไปหยิบยืมใครก็มีบ้างไปยืมไอ้น้อยน้อยโพงามน้องสาวตอนนี้อะไรตัดได้เราก็ตัดไปบ้านก็ขายไปไปเช่าบ้านเขาอยู่เดือนละสองหมื่นก็อยู่กันทั้งบ้านลูกๆก็ดีคอยช่วยเหลือกันลูกสาวทอฟฟี่ตอนนี้ให้ไปเรียนบริหารว่างๆก็มาช่วยขายขนมอยากให้ลูกได้ประสบการณ์ให้กล้าทำธุรกิจไม่อยากให้ลูกมาตามป๋าไม่อยากให้ยุ่งในวงการและวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านสุดร่มรื่นของป๋าเทพกันครับว่าแล้วก็ไปชมภาพกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ